สวัสดีครับ สวัสดีเด็กๆทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้ยินดีต้อนรับ ทุกๆคนเข้าสู่ห้องเรียนของครูมาร์คนั่นเอง วันนี้เราพูดถึงเรื่องราวของหน่วยของอาชีพครูมาร์คก็มีปริศนาคำทาย ให้เด็กๆลองทายกันดู ใช้เขาเรียกว่าปริศนาลับสมอง ประลองปัญญากันสักหน่อยนะครับครูมาร์คจะมีปริศนาคำทายพูดขึ้นมาประมาณ 8 ข้อด้วยกันนะครับ แล้วให้เด็กๆลองทายดูซิว่าแต่ละปริศนานั้นคืออาชีพอะไรนะครับ เราไปดูอาชีพแรกก่อนเลยดีกว่า อาชีพแรกเป็นอาชีพอะไรครับ ฉันอยู่โรงเรียน สอนเด็กอ่านเขียน ร่ำเรียนวิชา อบรมนิสัย ฝึกใช้ปัญญา เธอทราบไหมว่า ฉันเป็นอะไร ติ๊กตอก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  ตอบได้ไหมครับ เฉลยเลยก็แล้วกันนะครับ อาชีพ ครูนั่นเอง เก่งมากครับ ต่อไป อาชีพที่2ครับ ฉันสวมชุดขาว ทั้งหมวกรองเท้าสีขาวเหมือนกัน ทำตามหมอสั่ง ทุกครั้งไม่หวั่น ช่วยคนไข้พัน ฉันเป็นอะไร เป็นใครกันนะ อาชีพอะไรเนี่ย ฮะ ถูกต้องเลยครับ อาชีพพยาบาลนั่นเอง ไปดูข้อที่3กันเลย ฉันไปทุกแห่งตามที่อยู่แจ้ง แจกจ่ายจดหมาย มีพัสดุภัณฑ์ ฉันนั้นจ่ายให้ คำตอบแสนง่าย ฉันเป็นอะไร โอ้โห อาชีพนี้เนี่ย หลายๆคน เวลาซื้อของหรือเวลา F ของนะฮะ เดี๋ยวนี้ต้องมีคำว่า F ของใช่ไหมครับ ถูกต้องเลย อาชีพนั้นก็คือ บุรุษไปรษณีย์นั่นเอง บุรุษไปรษณีย์เดี๋ยวนี้หันมาเป็นบุรุษส่งของไปด้วยในตัวนะครับ ส่งทั้งจดหมายและก็ข้าวของต่างๆด้วยนะครับผม ต่อไป ฉันอยู่บนรถ ปฏิบัติตามกฎ การจราจร ถือพวงมาลัย รถไปแน่นอน ใจไม่รีบร้อน ฉันเป็นอะไร อ๋อ พูดถึงรถ พูดถึงการจราจร อยู่บนหลังพวงมาลัย ตามท้องถนนแบบนี้อาชีพอะไรนะ ติ๊กตอก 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 ถูกต้องครับผม อาชีพ คนขับรถแท็กซี่นั่นเองนะครับ คนขับรถแท็กซี่นั่นเอง ต่อไปครับข้อที่ 5 แล้ว ฉันอยู่บนถนน ป้องกันรถชน คอยให้สัญญาณ โบกมือให้เสียง ไม่เกี่ยงการงาน ให้รถหยุดผ่าน ฉันเป็นอะไร อาชีพนี้ครับผม จะมีนกหวีดด้วย มีนกหวีดประจำกาย มีนกหวีดประจำกายอยู่บนตามท้องถนน รักษากฎหมายด้วยนะคนนี้ ถูกต้องเลยครับ ตำรวจจราจรนั่นเอง โอเค ต่อไปครับ อาชีพที่ 6 ครับ ฉันมีทุ่งนา ปลูกข้าวงามตา เลี้ยงคนมากมาย ฉันไถหว่านดำ ตรากตรำเหลือหลาย แสนลำบากกาย ฉันเป็นอะไร อาชีพนี้อะไรเอ่ย มีทุ่งนาด้วยปลูกข้าวด้วย ถูกต้องเลยครับ อาชีพชาวนานั่นเอง เก่งมากเลยครับผม ต่อไปอาชีพที่ 7 ครับ ฉันนี้มีเรือ ได้ปลามากเหลือ ลากอวนหามา ปลาเล็กไม่เอา เลี้ยงชาวประชา เห็นทะเลฟ้า ฉันเป็นอะไร อาชีพนี้ครับ เป็นอาชีพที่ หา พวกสัตว์น้ำมาให้เรา สัตว์น้ำมาให้เรารับประทานนั่นเอง แต่ปลาเล็กๆ หรือว่าสัตว์ตัวเล็กๆเนี่ยเขาจะไม่เอามาจากในน้ำนะครับ เพราะว่าเขาจะรู้สึกว่า มันยังจะต้องโตได้อีกต่อไป เพื่อเป็นปลาตัวใหญ่ๆให้กับเรารุ่นต่อๆไปนั่นเอง ถูกต้องครับ อาชีพชาวประมงครับผม เก่งมากเลย สุดท้ายแล้วนะครับ อาชีพอะไรนะ อาชีพที่ 8 ฉันชายกล้าหาญ การรบเชี่ยวชาญ ป้องกันศัตรู ใครรุกประเทศ ล้ำเขตฉันสู้ ทุกคนย่อมรู้ ฉันเป็นอะไร อะไรเอ่ย มีความกล้าหาญมากเลย ถูกต้องเลยครับ ก็คืออาชีพของทหารนั่นเองนะครับ คอยปกป้องศัตรูจากภัยรอบๆประเทศนั่นเองนะครับ โอเค 8 ข้อนี้ ใครตอบถูกหมดทั้ง 8 ข้อ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะครับ ส่วนใครตอบถูกไม่ครบไม่เป็นไร ฝึกฝนบ่อยๆนะครับ ปริศนาคำทาย ครั้งต่อๆไปจะเป็นอะไรหรือเป็นยังไงเรามาติดตามกันต่อนะครับผม ส่วนผมต้องขอขอบคุณครูเจมส์ลพบุรีมากๆเลยนะครับสำหรับปริศนาคำทายเหล่านี้นะครับผม ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ครูมาร์คไปดีกว่า <laughs> เพื่อให้เด็กๆได้ทำกิจกรรมต่างๆอีกต่อไปนะครับสำหรับครั้งนี้ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านและก็เด็กๆทุกๆคนครูมาร์คไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย